โอ้ย
หากะตื่นนอนป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ เพิ่นอยากได้หมาได้นั่นน่ะ ไปลงปะ เออ <laughs>
ยังนี่ เห็นไหม ห้องลูก ยังนี่
จิกน้ำฮ้อน ถ่ายลูก ถ่าย อันนี้ถือขึ้น อันนี้ถือกระซับหน่อย
มื้อนี้จะหาขึ้นไปเอาบัก งัวบ่ทันละปล่อยเด้อ
งัวเขาเจ้าพู้น เอามาแต่เช้า หยังลูก โดดนะ ขึ้นมาไว้เนย เอาขึ้นมาไว้เนย ทำไร จับเป็ดบ่ลูก
ยัง ยังจ้า ยังจ้า แล้ว
ตื่นนอนมาก็บ่ไห้ปานใด ไห้น้อยหนึ่ง ไห้ฮ้องหาแม่แหละ แม่เข้าไปแล้วก็บ่ ให้ย่องย่างดู
ให้น้องย่างดู
ถูกเลื่อยก็ได้ ไปย่างย่าง อยากได้ไม้ได้หา เข้าสวนไป เข้าสวน
มาสูงเลยแล้ว มึงยังไงหมดแล้วมาสูง มาพี่มาเร็วๆ ไป
มา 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 มา
ลม ลม
โอ้ย ลม ให้น้องย่างเอง มา มา
จับมือก่อน มา มา
บ่เป็นหยังดอก
อุ้มมันใหญ่นะ
ไป ไป เป็ดไก่ก็แซวแซวอยู่ ยังบ่ทันปล่อยบ่เนย บ่ทันปล่อยงัวบ่เนย มื้อนี้เบิ่งหนังตอนเช้าบ่มื้อนี้ หนังคันมา โดยดอก ใส่ไฟเด้อ นั่น นั่น ว่าเลย
อ้าว น้ำไปสูนเดี๋ยวตื่นหมด
มันใส่ไฟแล้ว คันว่าตื่นเช้ามาเนี่ย
โอ้ย
ອານາຊາເຕັ້ນຂວາມໄປໂລດ ຂວາມໄປໂລດ. ເອີ ເປັນຫຍັງດອກ ເຕັ້ນເລີຍ. ອາຊາຕື່ນ ໃສ່ໄຟເດີ. ເອີ ຖິ້ມໄປເລີຍ. ນັ້ນ ແຕງສຸກຈົງພໍດອກ ຫອມທົ່ວ ທົ່ວອັນສວນເລີຍ. ຖອນໄປເລີຍ ເພາະວ່າຊິຮື້ອອກແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ເບິດເຄືອກໍບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວ ມີໝາກດຽວນີ້ແຫຼະ. ເອົ້າ ແຕງສຸກ
ແຕງສຸກລົງເປັນໂກນ
ລຸກມາເປັນ ເຕັມໜອງແລ້ວ.
ຂ້ອຍຮູ້ຢູ່
ມັນຕື່ນ ມັນຕົກໃຈແຮງບໍ <laughs> ມັນກໍເລີຍຖິ້ມໄປເລີຍ. ປະ ລອດ ລອດ ໄປ ໄປ. ເນີຍຕົກໃຈແຮງເກືອບຖິ້ມນ້ອງບໍ່ເນີຍ? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ເອົາມາສວນໝາກແຕງແລ້ວຫອມ ຫອມແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ. ຫອມຍັງຫອມໝາກແຕງສຸກ. ອຸ້ຍ ເນົ່າຄານີ້ເລີຍ ກະເສຍດາຍເດ້. ສຸກກໍບໍ່ເຫັນ. ຫອມໄປໄດ້ນີ້ຊຸມນີ້ນະ. ນີ້ເອົາໃບມັນ. ໂອ້ ເສຍດາຍ ໄດ້ເກັບໄປໄວ້ເບິດແລ້ວແຫຼະ. ນີ້ມັນເນົ່າ. ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະແມງເຈາະມາ. ໂອ້ ມົດສີດິນໄດ໋ນີ້ ເຈາະກິນໝົດໝາກເລີຍ. ນ້ອງເນີຍເກືອບຖິ້ມນ້ອງວ່າຊັ້ນ. ຖິ້ມນ້ອງແລ້ວພໍແຮງອີກແລ້ວ.
ເຮົາຮູ້ຢູ່ ເຮົາອຸ້ມດອກ ເຮົາດຶງວ່າເຮົາມັນອຸ້ມດອກ.
ນ້ອງວ່າຊັ້ນ.
ຍ່າງແລ້ວ ຍ່າງແລ້ວ
ຍ່າງໄປແລ້ວ. ໄປ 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 ໄປຊິ
ໄປ ໄປ ໄປ.
ເລີ່ມແກ່ໄດ້ບາດນີ້ກໍໄດ້ ໝາກອຶກໍໄດ້ ມາຫັກໜ່ວຍບໍ່ໃຫຍ່. ໂດຍ ເອົາໂລດ ຈະແກງຂຽດໜ້ອຍ. ມັນຈະເປັນກະດັນ. ເອົາຊະ ໝາກອຶນີ້.
ลองเบิ่งว่ามันสิมันบ่บิดอะไรหน่วยนึง หำนี่หำ
คนนี้เราต้องเอาไปจีบเลย
หันมาเอ้ย อันนี้หน่อยเอ้ย นี่
โตได้น้อยนะ
อ่ะยกขึ้นให้เบิ่งดูสะยกขึ้นให้เบิ่งแน่
ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว
ยกขึ้นให้เบิ่งแน่
ยกขึ้นแล้วเออนะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเอา
ย่างมาได้จ้ะ เป็นคณะเธอย่างบ่ไหวคันพื้นที่เรียบนะโอ้ยเธอย่างไวเนาะน้องเนยแล่นแต่ไปแล้ว
ในปูนนะเพิ่นแล่นไวไวปานเลยคือเผิกนี่
โอ้ยเนยเฮ็ดหยังก็จะตกอกตกใจเบิดเนาะจ้ะ
เฮาก็คือกันแหละได้เห็นแล้วตกใจกับสิเนาะ
หอยไฟช็อตอันนั้นเนาะ
ขนาดแม่เฒ่าแล้วยางมาก็ยังตื่นจ้ะนะอ้าวก็นึกว่าหัวดาวเนาะ
เดินไปนำสิเอาไปนำเก็บเก็บ
ขนาดแม่เฒ่าเสียงแม่เฒ่าแล้วหยอกน้องก็ยังตื่น
บัวไปทางใดเบิดเลย
ขนาดแม่เฒ่าหยอกน้อง
โอ้ยเก็บเอาแต่บอนเดียวนะผูกบ่ได้อึด
มามาพี่มันอยู่วางนั้นโลดสิเห็ดลงไปได้เอาไปเก็บโลดเอาไปเก็บเอาเก็บไปใส่ยังบ่ไปหรอ เก็บไปใส่เก็บเก็บแม่อำจะเมื่อบ้านใหม่บ่มื้อนี้พอดาว
อาจารย์คนนั้น
มื้อนี้วันเสาร์มื้อนี้เนาะเมื่อก็พายมื้อวันจันทร์โอ้ยมาหาก็มาหนีกันอยู่เนาะ
เอาพ่อใหญ่มาเอา
ฮะ
พ่อใหญ่มาเอาพ่อใหญ่ฉันว่าหน่อยมา
ฉันว่าก็สิเมื่อจังสิ
มา
ฉันว่าแม่ก็เมื่อบาลีจะสินอนใช้นอนเทิงเจ้าก็ดาวสิ
นอนเลยเมื่อบ่ทันได้มื้ออ่ะบุญ
เหมือนกันหมดแล้วขอกันนอนเทิง
ดาว
แล้ว
แกงเขียด
เออถ้าจะนอนเทิงน้ำข่อยได้อยู่นอนเทียงเด้เทียงใช้เทียงเทิงโอ้ย
บ่ได้ลิกันส่งนี่เนาะซุ
เอาแม่น้ำ
แล้วก็ซ่านที่ใช่
เฮาสิลกเอาก่อน
เบิ่งได้เลย
เฮาลกเอาได้ไหม
ลกเอาบอลที่มันบอลอันนี้
ที่มัน
นี่หมูแดงไฟเห็ดมัน
ลกเอาบอลที่ดีมันทีดิ อายุ
โอ้เห็ดมันนั่นคอย คอยดึงเอา
คอยคอยคอยดึงเอา
ดึงเอาโลดน่ะ ขวดนะจับมันชุ่มจับ บ่ บ่ อันนี้สิดึง คอยดึง คอยดึง จับลงวางเหงามันน่ะ
ได้แล้วดิ
เอามาอีกโลดต้นน่ะ
นี่
เออ เบิดต้นนั่นแหละ
ลูกถอยไป พอแล้วอะ
พอ เออ ลกอีก ลกอีกนะจ๊ะ เออ พอบัด
เร่มาเตะคือว่าบ่ ทำดิ
ลองลกมันกระเทียม
อีหยังวะ แม่น้ำชี
ดอกกระเทียม
เอ๊ะ ลองลกมันกระเทียมก่อนเด้อ ใส่ดอกกระเทียม เดี๋ยวนะ ให้ลองลกเบิ่ง เดี๋ยวนะ ลกเบิ่งเลย เขาลกเบิ่งไปได้ดิ มัน อ๋อ ลกไปเด้อ
บ่ กระเทียมมัน
ไม่เห็นดอกว่าด้วย
ขุดลองเบิ่งดูหน่อย อ๋อ กระเทียมพอขุดเลย นี่ กระเทียมน้อยเฮานี่นะ นี่ปลา
เอาง่ายๆ นี่ กระเทียมอะ
กระเทียมน้อย
นี่มาป้อนใหญ่ให้เอื้อยกิน เอื้อยก็บ่กินแหล้วอะดิ
มันกล้วยบ่สิ
มา
พอหน่อยต่อช้อนลองเบิ่ง มื้อแลงจะมาถอนอีก สิเอาแต่หัวผักนี่เด้อนี่ ดอกมันพันยาวนะ
แล้วก็เอาไป มันหกอ่ะ โอ้ยขำเลย ยา เอาให้น้องมันยืนอยู่พี่
มันยืนรถอยู่หั่นก็ได้
บ่ยืนบ่คือเก็บผัก เมื่อกี้ว่าสิว่าปอดเดียวก่อน
เก็บผักไปใส่แกงเขียดป้าลุงเอ้ย
อุ้ย เมื่อมาแล้ว
ไป
มาคือกลับมากลับไปเยอะ
อ๋อ คุณเวียนอยากเข้าสวนบ่จ๊ะ ไม่ได้เข้าหรอก น้ำ สบายดีป้าลุงนะแม่ สบายดีป้าลุง นั่นนี่ เบิ่งได้
ป้าลุง สบายดีป้าลุง
ธันวาเด้
ธันวาเด้ สบายดีป้าลุงแล้ว
ໄລ່ງົວລູກ ໄລ່ງົວ.
ເຮີ້ຍ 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 ໄລ່ງົວ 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 ໄລ່ງົວແລ້ວ ໄລ່ງົວແລ້ວ ໄລ່ງົວ ງົວ ງົວແລ້ວ ຊິຕອດໄປທຳ ໄລ່ງົວ ໄລ່ງົວ ໄລ່ງົວແລ້ວບັກງາມມາ ໄລ່ງົວ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຫຍັບອອກໄດ້ ຂ້ອຍກຳລັງຊິແກະແລ້ວຊັ້ນເດ້ ມັນເອົາຕີນມາຢູ່ຫວ່າງນີ້ເນາະ ຂ້ອຍໄປ ຖາມວ່າອີກລະ ເອົາ ເອົາ ທຳມືທຳເນາະ ເກັບຜັກ ເຫັດເນາະ ເກັບ ທຳມື ໃຫ້ເກັບຜັກອັນນີ້ນະ ໄຫນ ນີ້ໃຫ້ເກັບຜັກ ໄຫນ ນີ້ໃຫ້ເກັບຜັກ ມາ ມາ ອໍ ຫົວບັກໃຫຍ່ເດີ ຜັກບົວນະ ຫົວບັກໃຫຍ່ເດີ ຜັກບົວນະ ອີຫຍັງລອກລົກ ພໍແລ້ວ ຫົວຜັກບົວມັນຫຼາຍ
ງາມ ງາມເດ້ ຄັນແມ່ນບໍ່ມີແນວເຈາະນະ ເປັນຫຼາຍນະ.
ນີ້ ນີ້ ຍັງນີ້ ຍັງນີ້
ອັນນີ້ນະມີແຕ່ສັດຕູພືດ ກໍເລີຍ ສັດຕູພືດຫຼາຍແຮງ.
ທຳບຶກເອີຍ ຫົວ ດອກກະທຽມ
<laughs> ມາເບິ່ງຖົ່ວດິນ. ອັນນີ້ຜັກແພ້ວ ໃສ່ລາບເທົາ
ນີ້ຄືກະທຽມນີ້ເນາະ
ເທົາ ອັນນີ້ຖົ່ວດິນ ໂອ້ຍ ຖົ່ວດິນຄວາມງາມເນາະ ປ້າລຸງເນາະ ດູດນ້ຳໃສ່ ກຳລັງເປັນຫົວ.
ພໍແລ້ວ ໄປທຳຫົວຜັກບົວນີ້
ພໍແລ້ວ.
ໄປ ໄປ ໄປ
ພໍແລ້ວ.
ບໍ່ເດັກລະ
ບໍ່ເດັກລະ ໄປຫາຜັກນາງຄົມປ້າບັດນີ້ ນາງຄົມຢູ່ທາງໃດເນາະ?
ແລ້ວຄົມໄປທາງໃດບັດນີ້?
ຄືຜັກອີສົມຫັ້ນແຫຼະ. ຖົ່ວກໍເລີ່ມເບິດແລ້ວບັດນີ້. ດຽວຊິຮື້ອອກແລ້ວກໍລົງໃໝ່ຖົ່ວນີ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເດັດ ບໍ່ເດັດ ບໍ່ເດັດ.
ປະ ເດັກໆ ຫົວດອກຜັກອັນນີ້ນະ ຜັກຊີລາວ ຜັກນີ້
ມັນດອກມັນດ້ວຍ ອັນນີ້ ອັນນີ້
ດອກມັນເອົາໄວ້ ມັນເປັນໝາກຫຼາຍແລ້ວນີ້ ຊິໄດ້ໃນມັນຫຼາຍແລ້ວເດ້ນີ້.
ມັນອອກມັນລາ
ປີໜ້າເຮົາກໍເອົາຈາກນີ້ແຫຼະປູກ. ໄປນະຈ້າ
ເອົາໄປປູກຄືເກົ່າ.
ເອົາໄປນີ້ ມາເດີນາງເດີ.
ແຕງ.
ข้าวโพดก็เริ่มแก่เบิด
ให้แม่นะ
ใส่ เอาไปโลด เอาไป พาน้องออกไป พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมเด้อ